ารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้ล่างล่างเด็ดมากนะคะเมื่อกี้ ศูนย์สองตรงตรงเลย
อ่างวดนี้งวดนี้ เลขหลัก ดันตรงกับเลข เด่น ก็เลยต้องหาตัวอื่นมาใส่
โอ้โห
ต้องหาตัวอื่นมาใส่ งวดที่แล้วมันเลขเลขเด่น ไม่ตรงกับเลขหลักก็เอาโยนเข้าเข้าไปหาเลขหลักมันเข้าอยู่แล้วมันบังคับไง
ค่ะ
อาจารย์จึงบอกว่าระวังสูตรหนึ่งสูตรหนึ่ง
อื
มาจริงๆ
ม
มันมามาเยอะแหละ
ค่ะ
ก็สูตรหลักนั้นมันจะมาทั้งบนทั้งล่างแหละ แต่ถ้าหาก ไม่เด่นตรงกับเลขหลักเราต้องไปหาตัวอื่นมาใส่
โอ้
เลขหลักมันมีมันมาอยู่แล้วล่ะ บนล่าง
ค่ะ
อย่างละสูตร
ค่ะ
พร้อมอัดหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะอาจารย์คะ
อ่าพร้อมอัดก็เอาเลยเอาล่างก่อนก็ได้
ค่ะ
ล่างอย่างเดียว
ล่าง ล่างอย่างเดียว ค่ะ
เลขต้องมา
เลขต้องมา
สองสามหนึ่ง
สองสามหนึ่ง
วิ่งล่างเอาสามตัวเดียวพอมันมีสองกับสามตัวบนนั้นมันมามันมาอยู่แล้วตัวหนึ่งแต่อาจารย์ชอบสามนะเน้นสาม
วิ่ง อ๋อ วิ่งล่างสามตัวเดียวนะคะ
ครับ
ค่ะ
จับคู่นะ
จับคู่
หาตัวอื่นมาใส่ไงเพราะว่าเลขเด่น ไปชนกับเลขหลักก็ต้องหาตัวอื่นมาใส่ก็เลยเยอะ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเลขเด่นไม่เจอเลขหลักเอาเลขหลักยืนเลยเอาตัวเลขเด่นไปชนเนี่ยเข้าทุกงวดอ่ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะแต่ที่นี่ว่าเลขหลักเจอเลขเด่นก็เลยหามาใส่นะอาจับคู่นะ
ค่ะ ค่ะ
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สามแปด
สามแปด
สามเก้า
สามเก้า
สามสี่
อะไรนะคะ
สามสี่
สามสี่
สามห้า
สามห้า
สามหก
สามหก
สามศูนย์
สามศูนย์
สามหนึ่งมีแค่นี้แหละ
สามหนึ่ง
มา มาอยู่แล้วแต่ว่าจะเอาเอาถูกกว่าแค่
<laughs>
อาจารย์จะวงกลมให้นะวงกลมให้สามเก้า
สามเก้า
ศูนย์
สามศูนย์
สามหนึ่งเน้นสามเก้านะเน้นสามเก้า
เน้นสามเก้านะคะ
เน้นอย่างเดียวสามเก้า
ค่ะ
เอาเลขล่างนะเอาเลขล่าง
ค่ะเฉพาะเลขล่างนะคะ
เด่นบนล่างก็มีหกเจ็ดนะ
เด่นบนล่าง เมื่อที่แล้วอาจารย์บอกเด่นบนล่างมาแน่นอนไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งมาสองจริงๆเนาะ เออ เด่นบนล่างหกกับเจ็ดใช่ไหมคะอาจารย์
หกกับเจ็ด
ค่ะ
ชอบเจ็ดก็นี่นะอาจารย์เน้นเจ็ดเนี่ย
อืมอาจารย์ชอบเจ็ดเนาะ
ชอบเจ็ดนะวงกลมเจ็ดเลยก็ได้
ค่ะ
หนึ่งวันที่แล้วเราชอบสองเนาะ
ค่ะ
ล่างมีแค่นี้แหละล่างเอาแค่ล่าง
ค่ะ
เน้น
ต่อไปเป็นบนใช่ไหมคะอาจารย์
บน บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
เลขบนต้องมา
บนต้องมา
เจ็ดแปดศูนย์
เจ็ด แปดศูนย์
วิ่งบนเจ็ด
วิ่งบน เจ็ด
มันเจ็ดกับแปดนะแต่อาจารย์เอาเจ็ดไปเดียว
อืม
งวดที่แล้วอ่ะงวดที่แล้ว บนก็ บอกหนึ่งสองเอาหนึ่ง ล่างก็ หนึ่งกับสองเอาสองแบบเนี้ยคือว่าเอาเนื้อเนื้อไปเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มั่วไม่ไม่กักถูกก็ถูกผิดเนาะ
ไม่ ค่ะค่ะอาจารย์
เอาเจ็ดนะวิ่งเจ็ด
ค่ะ
จับคู่นะจับคู่
จับคู่
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
วงกลม วงกลม เจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าพอ
เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้านะคะ
ดับดับบนหกนะ
ดับบน หก คราวที่แล้วอาจารย์บอกดับสามเนาะ
สามไม่มาเลขเลข
สามไม่เกิดเลย
เลขแบบ สวยเข้าถูก
ค่ะ
ดับดับหมดเลยนะบนนี่นะแต่หลักร้อยไม่เกี่ยวเนาะมามาหลักร้อยได้แต่หลัก
ค่ะ อ๋อค่ะ
นี่ ดับบนหกเนาะ
ค่ะดับบนหกนะคะอาจารย์
เอาสามตัวไหมสามตัว
เดี๋ยว สามตัวก็เอาค่ะอาจารย์คะ
สามตัวเอา สักสองชุดก็พอเนาะ
ค่ะ
แปดแปดเจ็ดเก้ากับแปดเจ็ดห้าพอ เหลือแปด เมื่อกี้บอกวงกลมตัวไหนอ่ะเอาตัวนั้นอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
วงกลมเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า
เอาเอาแปดไปใส่แค่นั้นแหละ
อ๋อ แปดเจ็ดเก้า แปดเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดห้า มันไปออกเลขหน้าสามตัวค่ะอาจารย์แปดเจ็ดหนึ่งคราวที่แล้ว
ใช่ใช่ แต่
เออ โอ้
หลักร้อยมันมีแปดกับเก้าไงอาจารย์จับแปดจับเก้ามันก็โดนโจทย์เนาะ
ค่ะ ค่ะ ออกเลขหน้าเฉยเลย
อันนี้ เนี่ยหลักร้อยก็มีห้าแปดหนึ่งเจ็ดสี่มันมีเยอะ ห้าตัวห้าแปดหนึ่งเจ็ดสี่เอาลงไปก็ได้เผื่อ เอฟ ซี เขาจะได้เรียก
ห้าแปดหนึ่ง
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่อันนี้คือหลักร้อยนะคะ
หลักร้อยแต่อาจารย์จับจับแปดเนาะจับแปด
ค่ะ หลักร้อยเดี๋ยวเขียนให้ เอฟ ซี ก่อน
วงกลมไปแปดเจ็ดห้ากันวงกลมไป
แปดเจ็ดห้า
นี่แปดเจ็ดห้า อ๋อแปดเจ็ดห้ากับแปดเจ็ดเก้าอ่ะวงกลมสองตัวกัน พอแค่นั้นพอ
ค่ะ
อาจารย์ชอบนะส่วนตัว
หลักร้อยเดี๋ยวเขียนหลักร้อยให้ท่านผู้ชมก่อน มีห้ามีแปด มีหนึ่ง มีเจ็ดมีสี่ แต่อาจารย์เน้นแปดนะคะ
ครับครับจับแปด
ค่ะ เดี๋ยวนะคะอาจารย์แป๊บนึง ค่ะอาจารย์คะขอทบทวนตัวเลขอาจารย์แป๊บนะคะ
ได้เลยครับ
ค่ะตัวเลขแนวทางของอาจารย์วีระสมุทรปราการนะคะ
ครับ
วันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ต้องมาล่างอย่างเดียวนี้นะคะ สอง สาม หนึ่งนะคะอาจารย์คะ
ครับครับ
อาจารย์ให้วิ่งล่างที่สามนะคะ จับคู่มีสาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง อาจารย์ให้วงกลมที่สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่งเน้นสุดๆคือสาม เก้านะคะ
ครับครับ
เด่นบนล่างของอาจารย์คราวนี้มีหกกับเจ็ดอาจารย์ให้เน้นที่เจ็ดนะคะ เน้นเจ็ดนะคะ
ครับ
เอ่อส่วนบนอย่างเดียวนะคะบนอย่างเดียวอาจารย์บอกว่าบนต้องมาคือ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด เก้านี้คือมามาตัวหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์คะ
เจ็ดแปดศูนย์
โอ้ยเจ็ด แปด ศูนย์ขออภัยค่ะท่านผู้ชมค่ะเจ็ด แปด ศูนย์นะคะ
มามาเยอะเจ็ดแปดศูนย์
ค่ะ อาจารย์เลยให้วิ่งบนเจ็ดตัวเดียวนะคะ
ครับครับ
จับคู่จับคู่มีเจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า อาจารย์ให้วงกลมที่เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้านะคะ
ครับครับ
ดับ ดับบนก็คือหกนะคะอาจารย์คะ
ครับครับ
เลขชุดสามตัวมีแปด เจ็ด เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า อาจารย์ให้วงกลมแล้วก็เน้นที่แปดเจ็ดเก้ากับแปดเจ็ดห้าใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ต้องครับ
ค่ะ ส่วนหลักร้อยนะคะ ใครจะนำไปพิจารณา นอกเหนือจากตัวที่อาจารย์จับให้ก็คือแปดอาจารย์ดึงมานะคะ ก็จะมีห้ามีแปดมีเจ็ดมีหนึ่งมีสี่นะคะอาจารย์คะ
ครับครับ
ค่ะ แต่อาจารย์ชอบแปดนะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์ก็มีเน้นบนเน้นล่างนะคะ ล่างอย่างเดียวบนอย่างเดียวนะคะ อาจารย์มีอะไรจะฝาก
ครับครับ
เอฟ ซี ไหมคะ งวดที่แล้วแตกตรงๆคือศูนย์สองนะคะ
ครับครับนี่แหละคิดค้น สองวันกว่าจะได้เลขตัวนี้มา
ค่ะ
ครับเอาเอาไม่ให้มั่วเลยไม่ไม่มั่วแล้วก็ไม่กักให้ตรงๆเพื่อเอฟ
ค่ะ ค่ะ
ซี จะได้ตัดสินใจ คือบนเป็นบนล่างเป็นว่าล่างไปเลย
ค่ะ
เพื่อจะได้ที่จะได้ไปเทียบกับอาจารย์อื่นเนาะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ เราไม่กักเลยแล้วแล้วมันก็แล้วเราก็ไม่มั่ว บอกบนล่างนี่มันมั่วไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่เป็นขนาดอาจารย์คิดเป็นยังบอกมั่วเอานี่ว่าถ้า
<laughs>
เอฟ ซี เขาคิดไม่เป็นน่ะเขาจะคิดเขาจะเอาไงอ่ะเออ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรา เราเราก็ชี้ไปเลยชี้ทางให้เดินไปเลยเนี่ยแบบเนี้ย
ค่ะ
ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดครับ
ค่ะถ้าเป็นแบบของอาจารย์ก็ทำการบ้านง่ายนะคะ
นั่นแหละ
ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
นั่นแหละทำจากบ้านไงเราไม่บอกกักไปบอกมั่วไม่บอกดีกินเออมาก็ของกูบนก็ของกูแบบนี้อาจารย์ไม่ชอบเลยบนเป็นบนเป็นล่างเนาะถูกเป็นถูก
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ใจ เอฟ ซี จะได้สบายใจ เลือกเดินถูก
ค่ะ
เป็นแนวทางเนาะแบ่งปันกันขอให้โชคดีครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะอาจารย์คะ
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางของอาจารย์ วีระสมุทรปราการนะคะท่านผู้ชมคะ งวดนี้ เพิ่นก็เน้นให้คือเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือตัวเลขแนวทาง ของอาจารย์วีระสมุทรปราการเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอ่อบนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือตัวเลขของอาจารย์นะคะ เดี๋ยวแอดใจท่านผู้ชมมึง ตรงๆจะๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมเอ่อแคปหน้าจอ แคปหน้าจอแล้วทำนำไปทำเป็นการบ้าน นำไปเฮ็ด เอ่อ การวิเคราะห์ <coughs> การคัดกรองหรือไปเปรียบเทียบกับของอาจารย์อื่นก็ได้เนาะค่ะเนาะ นี่คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์วีระนะคะท่านผู้ชมค่ะ ซึ่ง บนอาจารย์ไกมา แปดชุดนะคะ ล่างอาจารย์ไขมา หกชุดนะคะ ส่วนจับคู่ให้มาสามชุดท่านผู้ชมกะ แคปหน้าจอไปพิจารณาเลยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าตัวเลขแนวทางของอาจารย์วีระงวดที่แล้วก็เข้าสองศูนย์สอง แล้วก็อาจารย์ให้วิ่ง สองกับสามอาจารย์บอกว่าวิ่งสองนะคะ สองล่าง อาจารย์ก็มาเต็มๆนะคะท่านผู้ชมค่ะงวดนี้ที่เฮาต้องมีเฮไปด้วยกัน แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไปทำการบ้านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนนะคะ โชคหมานร่ำรวยคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ